ว่าไงคะ สาวน้อยจากประเทศแคมโบ ได้ยินว่าอยากคุยกับแม่เหรอคะ มีคำถามไหนจะถามกับแม่คะ พูดมาได้เลยลูก
มึงบอกว่าประเทศกูเป็นคนเริ่มสงครามใช่ไหม แล้วใครล่ะที่มายิงทหารกูตายวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคมเนี่ย ไม่มีใครออกมาชี้แจงเลย
อ๋อใช่ค่ะ ประเทศหนูเป็นคนเริ่มต้นสงครามเองค่ะลูก แล้วข้อมูลที่หนูพูดมาเอามาจากดาวอังคารเหรอคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แม่จะฝากนะ ตั้งแต่เริ่มต้นสนทนาเลยจ้ะลูก หนูเป็นคนเขมรใช่ไหมคะ แต่พูดภาษาไทยได้ ภาษาไทยอ่ะคำพูดเพราะๆก็เยอะแยะนะคะ แต่ทำไมอ่ะลูกถึงเลือกจำแต่ภาษาสถุนแล้วเอามาพูดคะ ปรับปรุงความประพฤติด้วยนะลูก เดี๋ยวมันบ่งบอกถึงวงตระกูลนะคะ
แล้วมึงบอกว่าประเทศกูเป็นคนเริ่มสงครามเหรอ ทหารพวกมึงอะเดินระบาดแล้วมาเหยียบระเบิดเอง
อุ๊ย อะไรนะคะลูก ทหารไทยเดินระบาดแล้วไปเหยียบระเบิดเอง เป็นความผิดของทหารไทยเหรอคะ โอ๊ย หนูเอาตรรกะความคิดมาจากไหนคะ บอกแม่หน่อยค่ะ แล้วประเทศหนูอะมาวางระเบิดไว้ทำไมคะ ตอบแม่หน่อยค่ะ เพื่ออะไรคะ หนูเอาอะไรมาตัดสินคะ ว่าทหารไทยผิดอะค่ะ ถ้าทหารประเทศหนูไม่เอาระเบิดมาวางไว้ประเทศไทยก็คงไม่เดินระบาดไปเหยียบหรอกค่ะลูก สติค่ะ
มึงเป็นคนเริ่มยิงก่อนมาสี่ลูก ทหารกูแค่ป้องกันตัว ก็เลยยิงกลับ ใช้สมองหน่อยสิ
อันนี้ข้อมูลมาจากดาวอังคารใช่ไหมคะลูก แล้วอย่ามาพูดว่าคนอื่นไม่มีสมองสิคะลูก สมองอะมีกันทุกคนค่ะ แต่มีสมองอย่างเดียวไม่ได้นะคะลูก ต้องมีสติและปัญญาด้วยค่ะ จะได้ออกจากกะลาสักที
มึงบอกว่าประเทศกูใช้ระเบิด ไปลงที่บ้านอะไรนะประชาชน แล้วก็ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนั่นน่ะ มึงรู้อยู่เต็มอกว่าประเทศกูไม่มีระเบิดหรือว่าอาวุธที่ทันสมัยกับเขา
อุ๊ย แล้วบ้านหนูอะใช้บั้งไฟทำสงครามเหรอคะ แล้วที่บอกว่าบ้านหนูไม่มีอาวุธที่ทันสมัยอะ ก็เพราะบ้านหนูจนไงคะลูก รวยอยู่คนเดียวคือผู้นำประเทศหนูไงคะ สติด้วยค่ะ
แล้วอีกอย่างที่มึงบอกว่า พวกกูพวกทหารกูพวกเขมรเนี่ยยิงไปไปโดนที่บ้านประชาชนคนแก่เด็กเล็ก ที่ประเทศกูไม่มีมั้ยประเทศกูไม่มีหรือไงฮะ
เอ้า บ้านหนูไม่ใช่เหรอคะ แล้วหนูมาถามแม่ทำไม มีไม่มีหนูไม่รู้เหรอคะ มาถามแม่แม่ไม่รู้ค่ะ แม่ไม่ใช่เมียน้อยฮุนเซน
แล้วอีกอย่างที่พวกมึงต่ำมากไม่มีความเป็นมนุษย์อยู่ในตัวเลย คือไปทำลายคนที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรอะที่เขาไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทย มึงอย่าลืมนะประเทศเขมรก็มีคนคนไทยอยู่นะที่พนมเปญออกจะเยอะแยะไปแต่ไม่มีคนไปทำแบบนั้นเหมือนมึงหรอก
ต่ำหรือสูง หนูเอาอะไรมาวัดคะ คนเขมรก็ทำร้ายคนไทยเหมือนกันค่ะที่ปอยเปต อย่าพูดเอาดีเข้าตัวเอาความชั่วใส่คนอื่นสิคะ แล้วอย่ามาพูดว่าคนอื่นไม่มีความเป็นมนุษย์นะคะ ถ้าไม่มีความเป็นมนุษย์น่ะก็คงไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรอกค่ะ อย่าบอกว่าประเทศตัวเองเป็นคนดีสิคะ ถ้ายังไม่มีใบการันตีจากยมบาลนะคะ พรุ่งนี้มาหาแม่อีกยก เอายมบาลมาการันตีด้วยนะคะลูก บ๊ายบาย
เชฟไทยสายฮา สถานีเว้าพื้นคน